สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่า เมื่อวานวันพุธที่เจ็ด ใช่ไหมคะ เอ้ย วันพุธที่แปด กันยายนเราเรียนกันไปในเรื่องของสระไอไม้ม้วน เด็กๆคะ สระไอไม้ม้วนชื่อมันจะบอกอยู่แล้วว่าเวลาเขียนนะคะ มันก็จะม้วนอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกท่องจำ ยี่สิบ ม้วนจำจงดี เป็นบทท่องที่เกี่ยวกับสระไอไม้ม้วนที่ท่องกันมาตั้งแต่สมัยที่ครูเป็นเด็กๆ และคุณครูเองก็เชื่อว่ามีท่านผู้ปกครองหลายท่านก็เคยได้ท่องในเรื่องของสระไอไม้ม้วนนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายภาพในเรื่องของ ยี่สิบ ม้วนจำจงดี แล้วก็ให้เด็กๆฝึกหัดท่องโดยมีผู้ปกครองคอยชี้แนะนะคะ อ่ะ ฟังคุณครูนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบ ม้วนจำจงดี เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เป็นบทที่เกี่ยวกับเรื่องของสระไอไม้ม้วน ท่องมาแบบนี้ตั้งแต่ช้านานเลย จะเป็นตัวบทที่ทำให้เราได้รู้ว่า ในโลกเนี่ยมีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนเพียงแค่ ยี่สิบ คำเท่านั้นนะคะ เผื่อเราไปเจอคำตรงไหนปั๊บเอเราจะได้รู้ว่าคำนี้ถูกหรือไม่ถูกกับการใช้สระไอไม้ม้วน เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่อง ฝึกท่องกันนะคะ โดยให้ผู้ปกครองช่วยชี้แนะนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ เด็กๆไม่ต้องเขียนอะไรนะคะ วันนี้แต่ให้เด็กๆฝึกท่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ